สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ ป้าไม่ได้ลงมาดู สามดอกนี้เหี่ยวไปแล้ว นี่ก็คือเห็ดสติงฮอน หรือเห็ดเขาเหม็นสีส้มนะคะ เช้านี้ฝนตก รีบ ลงมาดู นี่ มาทันดอกนี้ โอ้โห เนี่ยค่ะ แล้วก็ ดอกนี้ด้วย นี่นะ ว้าว และ ดอกนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่มาก เท่านิ้วโป้งป้าเลยนะ แต่แต่แต่ป้าซูม นี่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆ ดอกนี้ โอ้ นั่นไง ดูดิ นี่ นั่น แล้วยังมีตรงนี้อีก อันนี้จุดใหม่ แต่อยู่ในบริเวณเดียวกัน อีกหน่อย แมลงวันจะมากิน ไอ้จุกสีเขียวๆ จะกินสีเขียวที่อยู่บนยอดจุกเนี่ยค่ะ มันจะมีกลิ่นฉุนก็คือ สีเขียวๆนั่นแหละค่ะ อยู่ตรงนี้อีกนะ ใบ นาน นี่ สามดอกเลย อยู่ตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวไปดู ป้าจะไปดูอีกจุดหนึ่ง นี่ของเมื่อวานนะคะ นี่ ดอกนี้ <laughs> ดอกนี้ตั้งตรงไม่ได้ นู่นยังมีตรงนู้นอีก โอ้ ตรงนี้ อันนี้หัก หักซะแล้ว เพราะว่า เนี่ยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ เพราะว่าตรง ไอ้จุกเนี่ยที่ว่าสีเขียวๆมันเหนียว ก็เลยดีดตัวขึ้นมาไม่ได้เลยหัก ส่วนนี้ก็ยังงุ้มอยู่ เพราะว่า มันดีดตัวไม่ได้ มันติดกับซากไม้ ไหน นี่อันนี้ก็กำลังดันขึ้นมานะเนี่ย และอันนี้ นี่ อันนี้ค่ะ นี่ นี่ โอ้ ดูสิ ที่เดินดินนูนๆขึ้นมาเนี่ย กำลังจะ โผล่ขึ้นมาอีก นี่ ยังสดๆอยู่นะ เห็นไหมคะ สีเขียวๆที่เป็น เนี่ย สีเขียวๆอันเนี้ย แมลงวันกับพวกแมลงชอบกิน กินแล้วมันก็จะเหลือแต่สีส้มแบบนี้ โอ้ นี่ก็โผล่ขึ้นมาไม่ได้ อันนี้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วนั่น โอ้ มีความสุขกับการ เดินดูเดินหา ดูสิ นี่ วันนั้น นี่สามดอก วันนั้นป้าเก็บไป เกือบยี่สิบกว่าดอกค่ะ ยังมีอีกยังไม่หมดจุดนี้ ดูความยาว นี่ ดอกนี้ถ้ามาเห็น ช่วงเป็นดอกสดๆจะสวยแล้วก็จะยาว เห็นไหมสีเขียวไม่มีแล้ว แมลงวันกินค่ะ ดอกนี้สิ นั่น สีเขียวยังอยู่ ฝนตกแมงวันอาจจะ ไม่บินมา พรุ่งนี้ก็จะเกิด ก็ทุกวันเลยค่ะ ดูภาพรวมของจุดนี้ นั่น แล้วก็ นั่น แล้วก็ตรงนู้นอีกมันไกลเกินค่ะ มันอยู่ทางขวามือ โอ้โห สองดอกนี่ ดูสิ แล้วก็ ต้องดึง ตรงนี้ออกนะคะ ไม่งั้นมันฉุนมาก มันจะมีกลิ่นฉุนมาก นี่ ดึงตรงจุดนี้ออกไป เบาๆเหมือนกับ เหมือนกับ เห็ดเยื่อไผ่เลยค่ะ อ้าว อันนี้ขาด ไหนดูนี้สิ ขาด ก็ เดินมาเจอ Morning Bird ตัวนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยป้านึกว่าเป็นนกเขานะเนี่ย จึงคิดบอก เอ๊ะ นกเขาทำไมไม่เคยได้ยินเสียงนกเขาขันคูในบ้านเมืองนี้เลย ที่ไหนได้เขาคือ Morning Bird ซึ่งป้าไม่แน่ใจกับ Dove คือนกชนิดเดียวกันไหม มีไข่สีฟ้าเหมือนตรงหัวนกเลย ป้าไปเห็นเขาฟักไข่อยู่ในป่าไผ่ เฮ้ ทำไมยืนนิ่งอยู่นานแล้วนะเนี่ย คือสติงฮอน ทั้งหมดที่เก็บมาครั้งนี้กี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ เก็บมา หนึ่งสองสาม สี่เก้าดอกกับดอกที่สิบ มันเปราะมากนะคะ มือต้องเบาจริงๆไม่งั้นมันหัก เบาเบาเนี่ย เหมือนเห็ดเยื่อไผ่เลย ต้องเอาจุกสีเขียวๆออก ไม่งั้นแล้วมันจะมีกลิ่นฉุนมากเนี่ยเนี่ย อย่างเงี้ยก็ต้อง ลูบออกให้หมด เอาใบไม้เช็ดออกให้หมด ไม่งั้นกลิ่นฉุนค่ะ